ไปนะเว้ยโดนอีกทีโดนแล้วนะ เว้ยอาถ้าชวนก็พามา อ่ะถ้าชวนก็พามาสนามกอล์ฟ อ๋อฝั่งซ้าย
สุดยอด
พี่อาจู
ขึ้นได้ไหม หนักกว่าเดิมอีก คอนเทนต์
ร้อยไอ้เหี้ย
พี่อาจูเอาหาแล้ว
คะ
ทุกที่คือคอนเทนต์
ใครวะพี่
อาจู
มึงจะกลับยังไงอะทีนี้
น่าจะมีรถหนึ่ง
หนักกว่าเดิมทีนี้
สู่เหิน
ไปพาวทันนะ
จริง
มึงกลับไงแต่สี่คน
พาใหม่เว้ย
พาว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 
ไม่มีรถว่างเลยเหรอ
เอ้า
มีใครพาไปพาวก่อนปะ
ร้อยรถขาด
จูขึ้นจูขึ้นคุณเดี๋ยว
มันมีแค่ใจอะที่ว่า
มีคนให้พาไปเว้ย
ป้ามึงลองล็อกรถคันนี้ดิ
รถใครรู้ผมขโมยมา ผมขโมยมาพี่ รถผมโดนมาขโมยไปแล้วแต่ไม่กล้าเผา